กี่แกนในมดเนี่ยที่ยิงไปเหมือนเดียวเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลน่ะ สิบอะ เออหมายถึงยิงไปกี่นัดเอ๊ะ อ้าวเฮีย ง่างบะ สีสามมีสลิดถูกหมดเลยนะ <laughs> เอาเอากล้องว่องนี่ลงบ่เออลงมันได้ไปเชื่อมติดบ่ เชื่อมติดเนาะ เปิดไฟไว้นี่แกนเนาะมาถึงเนาะหลังเนาะ เงียงด้วยวะ เออตึงเตี้ยอีกอะ
มากันเลย
โอ้ยิงผะหลอดช่องวะเด้ หลอดช่องสิงคโปร์
แจ้ง
หลอดเล็กเนี่ยไง มันยิงถาแปลกๆ หลอดสองจัน
ลูกเลย ลูกให้ชื่อบางที ลูกคิมได้มา มามาที่แก เบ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 ก่อน
เดี๋ยวเบรกอย่างมันนะ
เอาเอาเห็นช้อนเห็นช้อน
โอ้ตะกี้ซะก่อนนะครับ ซะ
โชว์ เอาไปเพื่อ สาวทอง
อี